ส่งงาน 100% ค่ะสำหรับบ่อเก็บน้ำรูปทรงแผนที่ประเทศไทยค่ะ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้ยุ้ยพามาดูผลงานการขุดของทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองนะคะสำหรับแปลงนี้ก็จะเป็นการขุดจัดสรรในพื้นที่ 3 ไร่ค่ะ พิกัดแปลงนี้อยู่ที่บ้านนนดูตำบลศรีสำราญอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษค่ะ และเจ้าของแปลงก็คือคุณพี่ทวีคำชูนะคะ โดยความต้องการของคุณพี่ทวีคือต้องการขุดบ่อเก็บน้ำรูปทรงแผนที่ประเทศไทย และบ่อเก็บน้ำรูปทรง infinity ค่ะสำหรับขั้นตอนการทำงานก่อนอื่นเลยทางทีมงานก็จะทำการวางแนววัดระยะ ให้ได้รูปทรงแผนที่ประเทศไทยนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้รถแมคโครในการเดินแนวให้ได้รูปทรงตามที่ต้องการค่ะ หลังจากวางแนวเสร็จทางช่างขุดก็จะเริ่มทำการขุดเลยค่ะ โดยการเปิดบ่อลงไปก่อนนะคะ 80 เซนค่ะ หลังจากนั้นก็จะขุดความลึกลงไปอีกที่ 5 เมตรค่ะ โดยรูปแบบการขุดของบ่อนี้ก็จะเป็นการขุดแบบ2ตะพักนะคะ หลังจากขุดเสร็จทางช่างขุดก็จะทำการปรับเกลี่ยไล่ดินบริเวณรอบบ่อนะคะ โดยมวลดินที่เราได้จากการขุดบ่อเราก็นำมาถมบริเวณรอบบ่อนะคะ เพื่อเป็นโคกปลูกป่าและเป็นโคกที่พักอาศัยค่ะ โดยโคกทั้งหมดก็จะมีความสูงอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ จากพื้นดินเดิมค่ะ หลังจากที่เราปรับเกลี่ยรีด slope บริเวณหลังคันและบริเวณขอบบ่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รายละเอียดงานประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากที่ทางเราได้ขุดจัดสรรพื้นที่เสร็จ ก็จะเห็นได้ว่าลูกค้าได้เตรียมฟางมาเตรียมคลุมหน้าดินบริเวณรอบบ่อนะคะ และก็ได้นำตะไคร้มาปลูกเพื่อยึดหน้าดินบริเวณขอบบ่อค่ะ เพื่อไม่ให้ดินสไลด์นะคะ เมื่อเวลาโดนน้ำฝนค่ะ
และสุดท้ายนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาทีมงานในการขุดออกแบบโคกหนองนาสวนเกษตรเชิงท่องเที่ยวสวนเกษตรผสมผสานบ้านสวนนะคะ สามารถติดต่อมาได้ทางทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองของเราเลยค่ะ หรือโทรที่เบอร์ 0929600225 เบอร์ยุ้ยค่ะ โทรหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยววันหน้ายุ้ยจะมาอัปเดตผลงานแปลงไหนให้ชมกันอีก ก็รอติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ